อ่า
หรือจะได้ข้าวคืนก็อ้วกให้
แล้วก็ผืนแล้วก็ผืนอ้วนอีกเอ้าเขาเคยซื้อข้าวให้ทั้งตั้มบอก
ไม่มันบอกว่ามันเลี้ยงบอกว่าเลี้ยงข้าวเงินมัน
อ๋อเอาเลยมันเลี้ยงเงินมาเป็นเงิน FC
เงิน FC มันบอกว่าเงินมัน
ใช่ ไม่เงิน FC แล้วยังงงว่ามันมาโมเมอะไรเป็นเงินมัน
ก็ยังงง เงินมันที่ไหน
แหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไงท้อง
ฟังแต่นอน
FC ถ่ายท้องถ่ายท้อง นี่ครับมาเจอพอลลี่ได้ทีนะ
อ้าว
สภาพไม่สมบูรณ์
พักสายตา
สภาพไม่สมบูรณ์นะทีนะครับก็ไม่มีอะไรมาให้กำลังใจให้ตั้ม
ค่ะ
ให้กำลังใจกัน
ทำไมใครทวงเงิน
ครับ ที่
อะไรเหรอ
สำหรับ ไอ้เป้งที่มันพูดเมื่อคืนนี้ว่าน้ำ
ค้าง
ไปตันทางน้ำโอ้มันไม่ตันเลย
อืม
น้ำมันมาทุกปี
ไม่ดูคลิปยัง
เนาะ
ป้ายาเปิดฉายดูดิจำได้ไหมคนที่เกิดอุบัติเหตุนั่นน่ะ
ก็จำได
ภ
อ้าวมันเป็
้
าพยังมีอยู่เลย
นรถพอ
รถพอ
อืม
เก่าที่กกตูม
กกตูมคนเก่า เกิดอุบัติเหตุตรงนั้นน้ำมันขังอยู่แล้วคนในหมู่บ้านเขารู้อยู่แล้วตรงนั้นมันจะมีทรายไหลลงมาตรงหน้าบ้านมันพอดี
เนี่ย อืม เออ ใช่ ตอนนี้เมื่อเช้าผมเปิดภาพโชว์ไปแล้ว ภาพรถคันที่เกิดอุบัติเหตุหน้าบ้านย่าชีอะนะครับ
เออ
นี่มีอะไรหรอกนะ
ไม่มีอะไร
ไม่ต้องสนใจ
ไปพูดเลยเรื่องนั้น
อย่าสร้างคอนเทนต์ที่มันไม่พ้นตัวมา
อืมสร้างความ
อืม
อืม
เห็นที่มันไม่พ้นตัวนั่นเอง
ทางคอนเทนต์
อืม
มันไม่ถูกต้อง
แน่
ไม่ถูกต้องเพราะน้ำมันก็มามันไม่มีอะไรนะมาแล้วก็ไปออกฝั่งนู้นลงห้วยเหมือนเดิม
ใช่
แน่
มันไม่ได้ขัง
ไม่ได้ขัง
มัน
น้ำที่ไหนจะมาขังแถวนี้
ใช่
เออ
สูงขนาดนี้ใช่ไหม
ผมอยากให้น้ำอยู่ในห้วยขังมันยังไม่ขังอยู่ตรงนี้
มันแรงตรงนี้
อืม
มันมาเร็วไปเร็วพี่
มันมาใช่น้ำป่า
มาแรงจริง
อืม
มาแรงมันก็ไปเร็วไม่ถึงชั่วโมง
ไปเลย เนี่ยอืม
ถึงชั่วโมงมันก็ลดแล้วน้ำนะไปเร็ว
แน่
เราก็อยากมีน้ำรดผักรดต้นไม้เราอยู่แต่มันไม่กัก
มาเร็ว มันไม่มี
จะได้กลับมาใช้ประโยชน์ได้
ไปขอทาง
อืม
เอาคุ้มค่ะ
เทศบาลก็โอ้ยก็ยังไม่ให้นี่ไม่มีงบคนว่า
อืม
ไม่มีงบ
มีงบประมาณจะไปรอรัฐรอหลวงมันไม่ได้หรอกของพวกนี้
แน่
มันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำเนาะ
อืม
อย่าไปหวังแต่ กับหน่วยงานของราชการมันไม่ได้เราก็อยากมีน้ำเลยเนาะน้ำเป็นปัจจัยหลักเนาะ
แน่
อืม
เราทำการเกษตรเนาะ
อืม
รถอะไรก็ได้ รถ
อืม
ต้นยงต้นยางพืชผักสวนครัวเราได้หมดนะ
อืม
อืม
ค่ะ
นะ
ท่าน ไม่งั้นเขาจะทำผายแมวผายอะไรทำไมจะมาอยู่บนเขากัก
เพื่อกักน้ำใช่ไหมคะ
แน่
น้ำ
เพื่อที่จะนำไป
ไม่ให้น้ำมันไหลไปหมดนะเพราะว่า
ทิ้งไปเลย
อืม
ให้มันเหลือไว้นะพี่
อืม
อืม
เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงมันมีโครงการมาอยู่นี่
อืม
อ๋อมีโครงการมาอยู่
มีโครงการมาผายชะลอน้ำนะ
อืม เดี๋ยวตามชี้แจงนะครับเนาะ
อืม
ผายชะลอน้ำของ ตรงป่าไม้นี่แหละ
อืม
ก็มีชาวบ้านอะไรเขาไปทำผายแมว
ขายแล้ว ขายแล้วเรา
เขาพากันไปทำอยู่มีค่าจ้างค่าอะไรเนาะตอนนั้นเรามีงบประมาณมา
อืม
ก็เอาหินเอาอะไรไปเรียงเฉยๆหรอก
อืม
อืม
นะมันกักเก็บน้ำไว้ได้ใช้ ไม่อยากให้มันไหลไปหมดนะพี่
ครับ
เพราะว่า
อืม
มันสูงเนาะด้านบนเนาะมันไหลลงมาเอง
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราจะเอาน้ำเก็บน้ำมันเก็บไว้ไม่ได้
อืม
อืม
น้ำมันยอมรับว่าแรงจริงหน้า
อืม
น้ำมันไม่ขัง
ฝนเนี่ย น้ำไม่ขัง
อืม
มันไปเลยมันมาแล้วมันไปเลยไม่
ไปเลย เหมือนกับ
เหมือนอยู่แถวหน้าบ้านมันนะ
นี่แหละหลังคาสังกะสีเลยที่มันไหล
อืม
ไปเลย
อืม
ไม่ขัง
อืมนี่ทีก็
อยู่ด้านบน แรงแรงจริงน้ำนะ
ก่อนจะได้มาส่งท้ายเลยส่งท้ายหน่อย
นะ
ปิดคลิปหน่อย
ค่ะ
อ้าวอะไรเพิ่งมา
ส่งท้ายก็อย่าไปพูดเพื่อเอากระแสเอายอดเนาะเอาความจริงมาพูด
อืม
อือฮึ
อืม
อืม
กับเรื่อง ในหมู่บ้านเนาะเราก็รู้มันเป็นยังไงอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อืม
สิ่งที่มันเกิดอุบัติเหตุก็มีมาแล้วตรงหน้าบ้านเขาพอดี
อืม
อืม
ตรงนั้นมันจะมีทรายไหลมาต้องเอารถไถเกลี่ยทิ้งตลอดทรายมันไหลมากับน้ำ
อืม
เพราะว่าตรงนั้นมันสูงอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าถนนมันเป็นหลังเต่าใช่ไหมพี่
อืม
อือฮึ
ด้านข้างมัน จะต่ำ
อืม
แล้วดินบ้านเขาก็จะสูงมันก็จะเป็นแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้ขังอยู่ตรงนี้
อืม
อื
มันไม่ได้ลดนะพี่นะ
ม ใช่ ใช่ครับ
มันขึ้นมาประมาณ20 เซนรถมาวิ่งมาเร็วเนาะวิ่งมา80เจอน้ำแรงปะทะ
อืม
ความเร็วเจอปะทะกับน้ำมันก็เสียหลักรถ
เป็นยังไง อืม
บังคับไม่ได้ น้ำมันก็กระจุยกระจายใช่ไหมพี่
อืม
ทำให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นไม่รู้มันก็ติดกระจกบ้างเลย เขาไม่รู้ว่าเป็นน้ำอยู่ตรงนั้น
อืม อ่ะ ลงคลิป9 ทีแล้ว
ครับผมครับผมขออนุญาตลงคลิปนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
ไปมาทำหลังโม
อ้าว มายังไงนะ
ไม่สบายนุ่มเป็นมนุษย์เมน
อ๋อ เป็นรถเมล์ แต่คืนนี้นะครับเดือดแน่นอนครับ
ด้าวแดงเดือด
นี่นะคะ ก็
ลุงเป็นยังไงทนายคนนี้
มาไม่ทันเขา
อืม
ไม่ยอมจบ
เขาหิวแสงอย่ามาให้แสงเขา
รู้ยังถ่ายอยู่นะ ในช่างตั้มพักเที่ยงนะคะ ตอนนี้ช่าง พักเที่ยงก็เลย พี่นาทีนะคะแอดเบนแล้วก็ยาชีก็กับพี่แดงก็มาสัมภาษณ์นะคะ เรามาเรายังจับใจความไม่ได้เลย จับใจความไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาสัมภาษณ์เรื่องอะไร ไฟฟ้ากีตนอน
กระเป๋าที่มันออกมาทำไงเนี่ย
เรื่องเมื่อคืนนี่แหละ
เปลี่ยนใหม่
อืม
ซื้อใหม่ตัวไหนก็พังหมดแล้วกระเป๋า
คือตัว ตึงกกอกว่ะ
รูดหลาย ไม่ใช่รูดเข้านะไม่ได้
<laughs>
รูดออก
ตัวตึงกกอก
เขาไม่ชอบเวลาไลฟ์ไปหัวเราะไปอ่ะ
อ๋อ จะให้ไลฟ์แล้วร้องไห้ไปเหรอ
คนไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบ
เอาไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดู
ไม่ต้องไม่ชอบไปดูช่องอื่นที่
เราไม่ได้บังคับใคร
คนไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบ
เขาบอกเขาไม่ชอบ
เขาบอกว่าไม่ชอบแต่เขาชอบดู
ไลฟ์ไปหัวเราะไปนะคะ
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบคนไม่ชอบดูทำไมล่ะ
ก็คงจะพูดถึงพอลลี่นี่แหละเนาะ
ชอบขึ้นฟ้าเรื่องนี้เลย
ไม่เอา
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าทำยังไง
พี่แดงเขาคงพูดถึงพอลลี่นี่แหละใช่ไหมเพราะว่าพอลลี่เป็นคนที่ไลฟ์ไปหัวเราะไปตั้งแต่ช่องพอลลี่
บ้า
ชาแนลแล้วนะคะ
ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
ต่อไปก็ร้องไห้ไปนะ
เฮ้ยลงไม่มีน้ำตา ลงไม่ให้ไม่เป็น
ทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ดี
ทำไม่เป็น
ด้านเย็ดตกกระเปด
โลกไข่ก็ว่าโลกไข่ โอ้ย
ร้องไห้ก็ว่า สมออยากได้ของ
เออจะไปเชื่อสนใจเรื่องพวกนี้ไม่ได้ใส่ให้
สนใจอะไรเยอะพวก FC
เราเป็นตัวของเราเราเป็นตัวของตัวเอง
ใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่เห็นเป็นไรเราไม่เห็นซีรีส์
นะคะอยากดูก็ดูนะคะไม่อยากดูก็กดผ่านแค่นั้นเองนะคะ
คนไหนที่เขาดีกับเราเราก็ดีกับเขาแค่นั้นไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
คนไหน รักเราเราก็รักเขาตอบ
จะไปทำงานต่อเหรอ
จ้า
อันนี้ แกะดูสิ
ไม่มา
เดี๋ยว
ปิด
พักเที่ยงแล้วก็
มาไหมวันนี้
พี่ตั้มก็จะไปทำงานต่อ
ปิดวันนี้มาไหม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ